ธรรมยังภารสุตตคาถายโยพนามาเส
ภาราหเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้า เป็นของหนักเนอภาระหาโรจะปุคโล บุคคลแลเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภาระนิเคปนังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิขิปิตวาครุงภารังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วอันยังภารังอนาทิยา ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสมูลังตันหังอภุยหา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิชาโตปรินิพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ